ไหนแกะสิอะไรเอ่ย
แกะเลยแกะเลย
ใช่ไหม อยู่ห้องนี้ใช่ไหมจะมุดเร็วๆไปเร็ว มาลี่ ดูเขา มีมีไอติมหมาด้วย ฝั่งนี้ดิ vlog huahin vlog นี้นะคะ เมย์จะพาที่บ้านไปฉลองวันแม่ล่วงหน้า สองวัน หนึ่งคืนที่หัวหินนะคะ วันนี้เราก็มากันครบทีมเลย ก็มีเมย์มิ้นท์แล้วก็
เย้
มดลูกสามคนบวกกับน้องหมา น้องเมอรี่อีกหนึ่งตัวนะคะ วันนี้นางไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เลยนอนแบบเงียบๆ ก็สำหรับทริปนี้นะคะ เมย์มาเป็นทริปวันแม่ล่วงหน้า เพราะว่าวันจันทร์น้องจะเปิดเทอมแล้ว แล้วก็ไม่อยากมาช่วงเทศกาลเพราะกลัวรถติดแบบยาวๆ เมย์บอกเลยว่าทริปเนี่ยเป็นทริปไปหัวหินทริปแรกของบ้านเมย์เลย เพราะว่าบ้านเมย์อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กับชลบุรีมากกว่าหัวหิน คือเวลามาหัวหินนะมันจะไกลมากเลยทุกคนก็เลยไม่เคยมากันเลยนะคะทริปนี้เลยเป็นทริปที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึง ที่แรกที่เราจะไปนะคะ เราจะไปกันที่คาเฟ่ก่อนเพื่อไปกินกาแฟกันจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บเล็กน้อยก่อนถึงที่พัก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงแล้วอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งจะถึงนะคะสำหรับที่พักของเราอ่ะเขาให้เช็คอินตอนบ่ายสองเลยต้องไปหาที่นั่งนั่งรอก่อนนะ ตุ๊กตาตัวใหม่ชื่อว่าพี่กะเหรี่ยง และเช่นเคยนะคะ สิวขึ้นอีกแล้วจ้า ทุกๆทริปก็คือต้องแบบ
เอาเปิดเสียงหน่อยจ้า
เป็นสิวตลอดไม่เข้าใจ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะคาเฟ่กันก่อน ก็มาจอดรถกันตรงข้างทางตรงนี้นะคะ น้ำมาแล้วนะคะ อันนี้เมย์สั่งเป็น special menu มาทั้ง สาม เมนูเลย อันนี้จะเป็นเมนูพันไทย coffee นะคะ จะเป็นกาแฟนม ส่วนอันนี้จะเป็นพันไทยสามทหารเสือนะคะ จะเป็นกาแฟนมแล้วก็โกโก้ ส่วนอันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่กินกาแฟแบบน้อง ก็จะเป็นพันไทย Lover Tea นะคะ ก็จะมีชาไทยนมแล้วก็ชาเขียวรวมกันนะคะ
ไม่เห็น
แน่นมากทุกคน คือกล้องมันแคบ เย้ อันนี้คือเรามาฉลองวันแม่กันนะคะป๊าป๊ากับเมอรี่อยู่ในรถ เพราะว่าเมอรี่มาไม่ได้
ไอ้พวก เด็กผู้ชายเด็กผู้ชายใช่
อืมวันนี้เพราะเมอรี่เป็นเด็กผู้ชาย คือที่เมย์มาแวะร้านกาแฟพันธุ์ไทยนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเขามีแคมเปญเกี่ยวกับวันแม่พอดีก็เลยพาคุณแม่มาฉลองนะคะ แต่มาม่าอาจจะพูดน้อยเรียบร้อยน่ารักนิดนึงนะคะสำหรับแคมเปญของเขาชื่อว่าแคมเปญแม่พันธุ์ใหม่
แม่พันธุ์ไทย
เย้ สำหรับแคมเปญแม่พันธุ์ใหม่แม่พันธุ์ไทยของร้านกาแฟพันธุ์ไทยนะคะ คือเขาต้องการสื่อถึงว่าแม่ยุคใหม่แม่พันธุ์ใหม่อ่ะเขาไม่จำเป็นที่ต้องเป็นแบบแม่ที่เป็นแม่ผู้ให้กำเนิดอย่างเดียวก็ได้อาจจะเป็นแบบพี่อย่างเมย์เป็นแม่มินก็ได้หมายถึงว่ามีความเป็นแม่ดูแลหรืออะไรต่างๆหรือไม่ก็เป็นคุณยายหรือว่าเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับความเป็นแม่พันธุ์ใหม่แม่พันธุ์ไทยของมาม่าสำหรับเมย์นะคะ ก็มาจะร้องไห้หรือเปล่ามาจะซึ้งหรือเปล่า <laughs> เออก็คือ
ก็ได้ ชูพร้อมแล้ว
ก็คือเหมือนกับว่าหม่าม้าจะมีความเป็นแบบเป็นเพื่อนเมย์มากกว่า ไม่ได้เหมือนเป็นแม่อะใช่ไหม
ใช่
คือหม่าม้าเป็นคนที่แบบ support ลูกๆทั้งสามคนในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องใช้ชีวิต ก็เวลามีเรื่องอะไรนะคะ ก็มาปรึกษามาได้ตลอด ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนมีช่วงวัยที่แตกต่างกันอะมันเหมือนเป็น feel แบบเป็นเพื่อนๆเมาท์ๆปรึกษากันได้เสมอนะคะ อย่างของเมย์เนี่ยตั้งแต่เรียนจบมาเมย์บอกมาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมว่าเมย์ไม่ทำงานประจำนะเมย์ขอแบบขอลองทำอะไรต่างๆด้วยตัวเอง ก็คืออย่างบ้านอื่นเขาอาจจะรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างแบบเสี่ยงไม่มั่นคงอะไรแบบนี้ แต่สำหรับม้ามาม้าแบบค่อนข้างปล่อย ค่อนข้างให้เราได้ลองใช้ชีวิตดู แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจกับตัวเมย์คือถ้าเกิดมาม่าไม่มั่นใจมาม่าไม่คอย support เมย์อาจจะไม่ได้มีวันนี้ก็ได้สำหรับวันนี้เมย์อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จขนาดนั้น แต่เมย์รู้สึกว่าการที่ไม่ได้มีแม่ที่คอยมากดดันชีวิตเราอ่ะมันทำให้เราแบบไปข้างหน้าได้มากยิ่งขึ้นมากกว่าอ่ะสำหรับมิ้นท์กับมดแม่พันธุ์ใหม่แม่พันธุ์ไทยในฐานะมารู้สึกว่ายังไง
ก็คือมาม่าเป็นคนที่ไม่เคยบังคับว่าเราจะต้องเป็นอะไรแบบ โดยส่วนมากใช่ไหมเพื่อนหลายๆคนในที่เจอกันมาอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบแบบโดนแม่แบบไม่ได้บังคับหรอกแต่ว่าก็จะเป็นเชิงประมาณว่าทำไมไม่เข้าวันนี้ล่ะ
เนี่ยคาดหวังคาดหวัง
อยากให้เป็นอันนี้
เออ ถ้าเป็นจะดีกว่านะแต่คือมาม่าก็แบบไม่เคยบังคับเลยแบบเรื่องเกรดต้องเท่านี้เท่านี้นะแต่ว่าถ้าสมมติมันตกเมื่อไหร่ก็ก็อาจจะโดนด่าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมคือหมาม่าเหมือนเป็นคอนคอยคอย support อยู่ข้างหลังคอยดันอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบมาบังคับหรือว่าวงการใช่ใช่
ใช่ ใช่ว่าต้องเป็นอย่างนี้นะโตขึ้นต้องเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้
อืมเมย์เลยรู้สึกว่าการที่มาเป็นอย่างเงี้ยมันเลยทำให้แบบอุ้ยน้ำมาน้ำตาจะไหลเหรอ
เออทิชชู่อีกที
ทิชชู่ทิชชู่ ซับซับมีมีหลายผืนเลยไหมมีหลายผืน
นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือเมย์รู้สึกการที่มามาเป็นอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่กดดัน ไม่มีการคาดหวัง เพราะเมย์รู้สึกการคาดหวังเท่ากับการผิดหวัง มันเลยทำให้ลูกๆอ่ะแบบไปในทางที่ดีอ่ะ ไม่ได้แบบเกเรหรืออะไรเลยสักคน
ใช่ ใช่
ก็คืออยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้เสมอ เย่ก็ในฐานะวันแม่ในวันนี้นะคะ เมย์ก็มีของขวัญมาเซอร์ไพรส์มามา
เซอร์ไพรส์
หลับตาหลับตาหลับตาก่อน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 
เอ้ยมาตื่นเต้นมดปิดตามาดีๆดีนี่นะคะทุกคนเราทำการมาไม่รู้มาก่อนนะ
ตรง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ล้อเล่นล้อเล่น
หลับตาหลับตาปิดตาปิดตาปิดตา
เอาไปเอาไปหลับตาไปหลับตา
หนึ่งสองสามอ่ะ สุขสันต์วันแม่นะจ๊ะ
เอ้ยแกะเลยแกะเลย
อะไรเอ่ย
ไหนไหนไหนแกะสิ
แกะเลยแกะเลย
อะไรเอ่ย
ไม่ไม่ เฮ้ย
ซื้อมาเมื่อไหร่
เขียนไม่เกี่ยว โทรศัพท์นะคะ iPhone เครื่องใหม่
มีหน้าเห็นพูดอยู่
อันนี้คือสีหน้าตื่นเต้นดีใจแล้วไม่มั่นใจ
ดีใจแล้วไม่อย่ามาเออ
อันนี้คือแอบไปซื้อมาเมื่อวันที่ไปเมกะเมื่อสองวันที่แล้ว
เอามาเปิดเลยมาเปิดเลยมาเปิดเลย
ของจริงไม่ติงนาง อันนี้ซื้อมาแล้วในโชว์กล้องหน่อย โชว์กล้องหน่อยเอ
โชว์โชว์
ออ่ะแกะดูแกะดูอันนี้เป็น เอส อี สามนะ เพราะเมย์รู้สึกว่าหมามาไม่ได้ใช้งานอะไรหนักมากมายขนาดนั้น
อ่ะมาแก
ใจมา
ดีใจ
ดีใจแหละมา
ดีใจ
ยิ้ม
มาคือเป็นคนไร้ความรู้สึกมาก
เก่งขนาดนี้
มามาเป็นคนไม่ค่อยบอกว่ารู้สึกอะไร
มาน้ำตาซึมแล้วลูกซื้อโทรศัพท์ให้
อีกแล้ว รอบที่สามถ้าใครจะพาคุณแม่มาฉลองวันแม่ที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทยนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นประจำเดือนสิงหาอยู่นะคะ เมื่อซื้อเครื่องดื่มร้อนหรือว่าเย็นแก้วที่หนึ่งนะคะ แก้วที่สองสามารถแลกซื้อได้ในราคา สิบสอง บาทนะคะ แล้วเขาก็จะมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายเลย ก็อย่าลืมพาคุณแม่มาฉลองที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทยเหมือนกับพวกเรานะคะ
เย้
เย้
ยู หูยูหูยูหู
ตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะคะ เมย์พักที่ dusit d2 คือเมย์ค่อนข้างกระทันหันนิดนึงในการที่มาทริปหัวหินทริปนี้นะคะ ก็เลยหาที่พักที่เป็นแบบ pet friendly สำหรับที่นี่ก็เป็นแบบ pet friendly นะคะ แต่ว่าจะสามารถพักได้ชั้นเดียวก็คือชั้นสอง ค่าตัวน้องจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทประมาณนี้นะคะ ต่อหนึ่งตัวเขาก็จะมีเป็นเซตอาหารเซตของใช้สำหรับน้องมาให้ด้วย ก็เดี๋ยวจะ room tour ให้ดูนะคะสำหรับห้องเมย์ห้องนี้จะเป็นห้อง สองสองสาม นะคะ เหมือนจะเป็นห้องแบบโซน pet friendly มันจะอยู่ริมในสุดเลยทุกคน แต่ว่าห้องป๊าจะเป็นห้อง สองหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวจะทัวร์ห้องนี้ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงห้องก็ใหญ่ประมาณนึงเลย นี่นะคะ ประตูเข้ามาก็จะเจอกับ ตัวดิฉันที่เป็นกระจกอันใหญ่ๆ อย่างนี้อยู่หนึ่งบานนะคะ ซึ่งดีมาก โรงแรมไหนที่มีกระจกอย่างนี้คือดี ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบแอบๆแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นเสื้อคลุมอาบน้ำให้ทั้งหมดสามชุด เพราะว่าห้องนี้จองเป็นแบบสามคน แล้วก็จะมีเป็น slipper อยู่ข้างล่างตรงนี้ มีไฟฉายแล้วก็ตู้เซฟนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกของกินอะไรต่างๆ อยู่ตรงนี้ ตู้เย็นข้างล่างตรงนี้เขาบอกว่าสามารถกินได้หมดเลย ไม่ได้คิดเงินเพิ่มก็มีอย่างละหนึ่งประมาณนี้นะคะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็กว้างประมาณนึง แต่ว่าไม่ได้มากมายขนาดนั้น ฝั่งนี้ก็จะเป็น shower นะคะ จะเป็น rain shower แบบนี้ไม่ได้มีเป็นอ่างอาบน้ำ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างหน้า ก็จะมีประมาณนี้ ตรงนี้น่าถ่ายรูปมากเลย แบบนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผ้าม่านนะคะ สามารถแบบอาบแบบสยิวกิ้วตรงนี้ได้หวัดดีเมอรี่ ทำอะไรเนี่ย มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ตรงนี้จะเป็นมุมเตียงนะคะ เมจองเป็นแบบ twin bed ก็คือจะมีสองเตียง แล้วเดี๋ยวเขาจะมีเตียงเสริมให้น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ของน้องหมาที่เขามีให้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะรองนอน แล้วชามอาหาร รวมถึงมีเป็น snack ด้วยเหรอ เออ มีเป็นขนม แล้วก็มีเป็นน้ำสำหรับน้องหมาโดยเฉพาะด้วยนะคะ เออใส่เพิดไป เดี๋ยวเราจะออกจากโรงแรมไปที่หาดเขาตะเกียบนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูว่ามี activity อะไรหรือว่าอะไรยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินด้วย ถึงแล้วนะคะ อันนี้อยู่ที่หาดเขาตะเกียบ คือที่จริงๆอ่ะมันต้องไปอีก location หนึ่งแต่ว่าเมย์จำไม่ได้ว่ามันต้องปักว่าอะไร เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมย์เพิ่งมาหัวหินกับเพื่อนเองนะคะ แต่ว่าทริปนั้นเมย์ไม่ได้ถ่าย vlog เลยเหมือนมาแบบสังสรรค์มาปาร์ตี้พักผ่อนกับเพื่อนมากกว่า อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะสำหรับทริปครอบครัวของเราในการมาหัวหินด้วยกันแล้วเมอรี่ก็มาด้วย ไฟฟ้าขับดีลมินซอนพันห้าทุกคนที่เนี่ยทรายนิ่มมากการันตี ครั้งที่แล้วมาแบบตกใจนิ่มเหมือนอยู่แบบทะเลใต้อ่ะ
จริงเหมือน
กล้าเดินเปล่า
มอลลี่มันมองม้าอยู่เลยวะ มอลลี่มันมองม้าอยู่
หรอ <laughs> จะไปหามา เดี๋ยวทำอย่างงี้ทำอย่างงี้ทำอย่างงี้ฝั่งมาคนละฝั่งต้องอยู่ฝั่งนี้ดิ มาไปไหน <laughs> หาของกินอย่างเดียวแม่พันธุ์ใหม่แม่พันธุ์ไทย มอลลี่ กล้าลงไหมเนี่ย รูปูเต็มเลยทุกคนเมื่อกี้เห็นน้องปูขึ้นมาด้วยอ่ะเนี่ยทุกคนเห็นปะยุกยิกยุกยิกอ่ะ
อะไรอะ
ว้าย <laughs> โอ้ยเมอรี่คือแบบวุ่นวายมากเลย
อะไรอยู่ยิก ก็คือหนูเปียกแบบดำเป็นปืออะ
โอเคไหมเนี่ย กล้าเล่นน้ำหรือเปล่า น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
แล้วเตือก็
คือน้องเห่าหนักมากเพราะอยากเล่นกับหมา แล้วก็ไม่อยากลงน้ำเพราะว่ากลัวน้ำแม่พันธุ์ใหม่แม่พันธุ์ไทยของฉันก็คือ แม่ผู้สนับสนุนอาหารเสมอ
เพราะว่าถอดแพมเพิร์สออกแล้ว
อืม ขาดยังวะ ดูเขาดิเขาหันมาหาว่าถึงหรือยัง นี่นะคะเขาก็จะมีโซนข้างนอกให้น้องหมามาเดินเล่นได้ แต่ว่าตรงนี้ห้ามฉี่ห้ามอื้อนะ แล้วก็ห้องเราก็คืออยู่ตรงนี้เลย นี่อยู่ชั้นสองตรงนี้นะคะ เมอรี่คือพาเจมินมาใช่ไหม อยู่ห้องนี้ใช่ไหมเจมดเร็วๆไปเร็ว เมอรี่ไปเร็ว
น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งพอดีอาบน้ำหมดเลย
เข้าไปเร็ว นี่เขารู้เขารู้ทางไปแล้ว หน้าที่พอสอวันนี้ก็คือพาน้องๆไปว่ายน้ำมาเล่น
ใหญ่กว่าตัวนี้อีกอะ
<laughs> สระปิดตอนหนึ่งทุ่มนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสิบห้าแล้ว มีเวลาเล่นแค่สิบห้านาทีสระจะอยู่ชั้นหก นะคะ ส่วนเมย์ไม่เล่นเพราะว่ารู้สึกตัวเปื่อยมาก เพราะอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งมาหัวหินแล้วก็มาเล่นเหมือนกัน ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ตลาดโต้รุ่งนะคะ เรามาจอดรถกันไกลมาก
เราใช้ชีวิตแบบการเดินค่ะ เพราะว่าเรารักการเดินรักสุขภาพของเรา
ไม่ อันนี้คือเมนูโปรดเลยก็คือมันฝรั่งย่างๆอะไรต่างๆ กินแบบที่ภูเก็ต อันนี้ถ่ายโพลารอยด์กันนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ ดูของเมย์สิ ขาวจั๊วตลอดเลยอะอันนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปมหาชนของที่นี่ ก็คือจะเป็นบันไดวนขึ้นไปแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าข้างบนมันไปถึงตรงไหน ส่วนอันนี้จะเป็น welcome drink ที่เราลืมมาเอาเมื่อวาน ก็เลยมาขออีกวันหนึ่งแทนอันนี้จะเป็นโซนหน้าโรงแรมนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นมุมให้น้องหมามาฉี่มาอึตรงนี้โดยเฉพาะเลย ไม่ให้ฉี่ข้างในนะคะ เช็คเอาท์ที่โรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะมาแวะคาเฟ่ก่อนที่หนึ่งที่สามารถพาน้องหมาเข้ามาได้ก่อนเราจะกลับกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวจะไปดูก่อนว่าคนเยอะไหม ถ้าเกิดคนเยอะอาจจะไม่ได้แวะ เพราะเมย์กลัวว่าเมอรี่จะไปแบบเห่าเขาอะ เออ คือเมอรี่อะนางเป็นหมาที่แบบชอบหวงสถานที่ แล้วพอนางชินกับสถานที่นั้นๆแล้วอะ นางก็จะคิดว่าที่นั้นเป็นที่ของตัวเอง แล้วถ้าเกิดมีคนอื่นมาอยู่ในที่นั้นอะ นางก็จะเห่า เห่าแบบเห่าไม่หยุด อันนี้อาจจะต้องแบบส่งไปฝึกในอนาคตนะคะ เนี่ย ตัวแสบเนี่ย ดื้อ ดูเพิ่งตื่น ถึงแล้วนะคะ บอนนี่ คาเฟ่บีชประมาณนี้มั้ง นี่ ตัวหนักมาก เกือบแปดโล เนี่ย เดี๋ยวนางจะเริ่มเห่าแล้ว เบื่อมาก อาจจะต้องไปฝึกจริงๆแล้วเนี่ย เขาอยู่ไหนอะก็ไปนี่นะคะ เขาก็จะมีคอกสำหรับคนที่เอาน้องหมามาได้ด้วยตรงนี้ แล้วก็มีไอติมน้องหมาขายด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเคยซื้อให้เมอรี่กินเหมือนกัน แต่ไม่เคยซื้อเป็นรสมิ้นท์ อันนี้จะเป็นรสมิ้นท์นะคะ เมอรี่ ดูเขา มีมีไอติมหมาด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอติมอ่ะ กินเย็นๆอ่ะ เอาไม่กินหรอ
แต่ไม่กินตั้งนานแล้วนะ
จริงเหรอไอติมอ่ะ
อืม
เย็นๆอ่ะ อย่านะ คนอื่นกินแทนไม่ได้นะ เย้